วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมนะคะว่าคนที่เขาทำไสยศาสตร์ใส่ฉันเนี่ยเขาจะได้รับกรรมยังไง จะใช้ไพ่ทาโร่สิบใบนะคะ สิ่งที่ เขา ทำ สิ่งที่เขาทำเนี่ย มันจะส่งผลให้เขาเนี่ยเจอคู่ครองของตัวเองอะปอกลอกทรัพย์สิน เขาจะคนคนนี้ คนคนนี้จะเจอคู่ครองของตัวเองอะ ปอกลอกทรัพย์สินเงินทอง กรรมที่เขาจะได้รับเนี่ยก็คือว่า เขาอะจะไม่ได้แฟนที่ ร่ำรวย คนคนนี้จะได้แฟนที่คนคนนี้เนี่ยนะ เขาจะได้แฟนที่เหมือนปลิงดูดเลือด คนคนนี้เขาจะไปได้แฟนที่เป็นกาฝากเป็นปลิง เหมือนกับว่าผู้หญิงคนนี้ ไปแย่งแฟนคนอื่นเขามา แล้วผู้ชายคนนี้ ก็จะมีอุปนิสัยใจคอเปลี่ยนไป เหมือนกับว่าผู้หญิงคนนี้ไปแย่งแฟนคนอื่นมา แล้วแย่งมาได้แล้วนะแต่ว่าพอผู้ชายคนนี้มาอยู่กับผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้เขาจะนิสัยเปลี่ยนไปเลยเมื่อก่อนเป็นคนขยันทำงานขยันหาเงินแต่พอผู้ชายคนนี้มาอยู่กินกับผู้หญิงคนนี้ผู้ชายจะมีพฤติกรรมเหมือนแมงดาหรือเหมือนปิง เหมือนผู้ชายคนนี้ตอนอยู่กับเมียเก่าเนี่ยขยันทำมาหากินขยันหาเงินเป็นคนขยันทำมาหากินขยันหาเงินเป็นคนเก่งแต่พอผู้ชายคนนี้มาอยู่กับผู้หญิงคนนี้ก็กลายเป็นคนขี้เกียจงานการไม่ทำอุปนิสัยใจคอเนี่ยเปลี่ยนไปเลย อยู่ด้วยกันเนี่ย พออยู่ด้วยกันเนี่ย เหมือนกับว่าเป็นผัวเมียกัน พออยู่ด้วยกันเนี่ย ก็ไม่มีความสุขร้อนทั้งคู่ ในขณะที่ว่าคนที่ คนที่ตัวเขาอะอิจฉาเนี่ย จะมีเงินร่ำรวย แต่ตัวเขาเนี่ยจะไม่มีตังค์ ถูกแบบเหมือนถูกแย่งเงิน ถูกแบบ ถูกปอกลอกทรัพย์สินเงินทอง คนคนนี้จะถูกปอกลอกทรัพย์สินเงินทอง เขาจะไม่มีความสุข มาดูกันต่อนะคะ เหมือนกรรมเขาเยอะอะ ต้องให้เขาไป ไปแก้กรรมอะ คนคนนี้กรรมเยอะอะ ต้องไปแก้กรรม จะโดน จะโดนทำของด้วยนะเนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะ เหมือนเขาจะ เหมือนเขาจะมี มีอะไรบางอย่างที่ คอยดึงให้เขาแบบ หลุดพ้นจากสิ่งที่มันชั่วร้ายนะ เหมือนคนคนนี้จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะ ที่จะดึงให้เขาอะหลุดพ้นจากสิ่งไม่ดีได้อยู่อะ ชีวิตของเขาอะมัน ชีวิตของเขาเนี่ยมันจะอยู่บนความเสี่ยง ธุรกิจเสี่ยงจะเจ๊ง จะตกหลุมพรางของความโลภ คนคนนี้จะตกหลุมพรางของความโลภ จะมีคนมาชวนเขา ไป ทำงานด้วย แล้วเขาก็จะถูกเนี่ยถูกหลอก ภายหลังอ่ะเขาจะ มีความคิดไปทางการทำบุญนะ เขาจะเริ่มทำงานเก็บเงินอ่ะเนี่ยหยอดกระปุกวันละสิบบาท เหมือนเขาจะมีความคิดไปในทางที่ดีอ่ะ เขาจะมีความคิดไปในทางที่ดี เขาจะเริ่มทำงานเก็บเงิน เขาจะ มีความหวาดระแวงอยากจะซื้อปืน อยากจะซื้อปืนเพราะไม่ไว้ใจใคร เขาจะมีปัญหาชีวิต ความรักไม่สมหวัง แต่เขาจะมีชื่อเสียงนะ อาจจะแบบมีชื่อเสียงอะได้เป็นศิลปิน เหมือนเขาจะ เหมือนเขาจะหันหลังให้กับอดีตอะ เหมือนเขาจะมีปัญหาเรื่องความอ้วน เขาจะเจอเนื้อคู่นะ เขาจะคนคนนี้จะได้เจอเนื้อคู่ เหมือนเขาเขาจะหันหน้าเข้าหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ แล้วก็ คนคนนี้จะถูกคนทำของนะ เขาจะ เข้าทางธรรมอ่ะ อันเนี้ยเหมือนเขาจะมีเหมือนเขาจะมีอิสระในการทำมาหากิน เขาจะสนใจทางด้านศาสนา เขาจะมีอิสระในการทำมาหากิน จะสนใจทางด้านศาสนา แล้วก็ เข้าวัดปฏิบัติธรรม คนคนนี้ไม่ใช่พวกเล่นของนะ แต่ว่าเขาอาจจะแช่งไว้เฉยๆอะ คนคนนี้เขาไม่ใช่ คนเล่นของหรอก เพราะว่าเนี่ย เขาเป็นคนที่ เขาเป็นคนดีอ่ะ เออ เนี่ยเขาเป็นคนดี มีธรรมะ เป็นคนสวดมนต์ไหว้พระ เป็นคนประหยัดด้วย เป็นคนชอบปล่อยนกปล่อยปลา คนคนนี้เขาไม่ได้ทำของคุณนะ ไม่ได้ทำอ่ะ เพราะว่า มันขึ้นหมดเลยไง เนี่ย เป็นคนดีอ่ะ จิตใจของเขาอ่ะ เป็นจิตใจที่สะอาด เขามีฟรีดอมนะ เขาเป็นคนที่ มีศัตรูอ่ะ ต้องรับมีด ต้องแบบ ต้องเตรียมปืน แล้วก็มีมีดไว้พร้อมอ่ะ เขาจะต้องเอาปืนอ่ะไว้ใกล้ตัว แล้วก็ต้องรับมีด เพราะว่าเขามีศัตรู แต่ว่าโดยพื้นฐานอ่ะ คนคนนี้เป็นคนดีนะ เนี่ย มันขึ้นมาหมดเลยอ่ะ แสดงว่าเขาเป็นคนดีอ่ะ เขามีจิตจิตใจที่ เป็นบัวเหนือน้ำอ่ะ คนคนนี้เป็นคนดีนะ เขาเป็นคนที่มีจิตใจ อบอ้อมอารี ชอบปล่อยนกปล่อยปลา เป็นคนสวดมนต์ไหว้พระ เนี่ย เป็นคนที่มีจิตใจดี เป็นคนปล่อยนกปล่อยปลา เป็นคนชอบสวดมนต์ไหว้พระ เป็นคนนั่งสมาธิ เป็นคนที่มีศีลธรรมอ่ะ คือคนคนนี้เขาเป็นคนดีนะ คือโดยพื้นฐานน่ะ เขาเป็นคนดี อาจจะไม่ได้ทำอะไรคุณเลยก็ได้ ไหนดูเพิ่มอีกสองใบ เอว่าเขาเป็นคนดีนะคนเนี้ย เป็น เป็นคนดีอ่ะ เหมือนตอนเนี้ยเขาสุขภาพไม่ดีแล้วก็ มีปัญหาเรื่องงาน มีปัญหาเรื่องเงินเนี่ย มีปัญหาเรื่องเงิน แล้วก็มีปัญหาเรื่องงาน แล้วก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพ มีปัญหาเรื่องสุขภาพด้วย มีปัญหาเรื่องงานด้วย เหมือนถูกบังคับให้ทำอ่ะ เหมือนเขาถูกบังคับให้ทำงานอ่ะ เนี่ยหุ่นยนต์อ่ะ มันทำตามคำสั่งใช่ไหม เหมือนเขาถูกบังคับให้ทำงานที่ตัวเองไม่ค่อยชอบอ่ะ อาจจะแบบมีงานเข้ามาเยอะก็ได้ มีงานเข้ามาเยอะ มีงานเข้ามาเยอะ อาจจะมีปัญหาเรื่องเงินอยู่ก็ได้นะใบเนี้ย ต้องประหยัดอ่ะ เออ เขาไม่ชอบคุณ แต่เขาไม่ได้ทำอะไรคุณ เขาไม่ชอบคุณ แต่เขาไม่ได้ทำอะไรคุณ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ คือ เขาเป็นคนที่จิตใจดีอ่ะ สิ่งเนี้ยมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวเขาเนี่ยหลุดพ้นจากสิ่งชั่วร้ายอ่ะ คือเขาเป็นคนที่มีธรรมะไง เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ เนี่ย ได้ ได้เจอเนื้อคู่ อาจจะกินเก่ง เหมือนเขาจะอาจจะหันหลังให้อดีตอ่ะ ทีนี้เรามาดูดวงของคุณนะคะ คุณก็เป็นคนที่มีปัญหาเยอะนะ เออ คุณก็เป็นคนที่มีปัญหาเยอะเหมือนกัน เนี่ย คุณจะมีชื่อเสียงได้รางวัล คุณจะโดนบล็อกเฟซบล็อกไลน์ เหมือนมีโดนผีสิงเลย ช่วงเนี้ยดวงของคุณไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ คุณก็หาเงินได้น้อย คุณเป็นคนที่มีพรรคพวกสนับสนุน คุณน่าจะมีปัญหากับแม่สามี มีปัญหากับพ่อตาแม่ยายอะ คุณจะได้คืนดี คุณจะได้คืนดี กับแฟน คุณมีผีสิงนะ คุณจะถูก คุณจะถูกคนอะ อาจจะถูกแฟน ถูกเพื่อนอะ บล็อกเฟซ บล็อกไลน์ คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อน เพศเดียวกัน คุณจะได้รางวัลด้วยนะ คุณเป็นคนที่ ดวงแข็งอะ คุณ คุณ คุณถูกหมอผี เอาผงกระดูกผีให้กินอะ เหมือนคุณอะ ถูกหมอผีเอาผงกระดูกผีให้กินอะ มันก็เลยทำให้ เนี่ยมันขี่คอ เหมือนคุณอะ ถูก ถูก ถูกวางยา มีคนเอาผงกระดูกผีให้คุณกินอะ มันทำให้คุณอะ ชีวิตวุ่นวาย คุณควรจะไปรดน้ำมนต์ที่วัดนะ ควรจะไปรดน้ำมนต์ที่วัด แต่คุณอะเป็นคนดวงแข็งนะ คุณถูกคนเอาผงกระดูกผีให้กินนะ ณ เวลาเนี้ย ตอนเนี้ยคุณน่ะ มืดแปดด้าน คุณถูกคนเอาผงกระดูกผีให้กินน่ะ แต่ว่า คุณน่ะ จะต้องไป อ่า ไปรดน้ำมนต์น่ะ ไปอาบน้ำมนต์น่ะ เออ อันนี้คืออาบน้ำมนต์นะ ในอนาคตเนี่ย คุณจะมีครอบครัวที่มีความสุข มีตังค์ ได้แต่งงาน ได้ลูกที่น่ารัก ในอนาคตเนี่ย คุณจะมีครอบครัวที่มีความสุข คุณ ถ้าคุณ ถ้าคุณเป็นคนดีอ่ะ คุณจะได้เจอเนื้อคู่ ได้แต่งงาน มีลูก แล้วก็รวย แต่ถ้า ถ้าคุณทำกรรมมาเยอะนะ ถ้าคุณทำกรรมมาเยอะเนี่ย สิ่งเนี้ยมันจะไม่เกิดขึ้น คุณอาจจะได้เงิน แต่คุณอาจจะไม่ได้แต่งก็ได้ แต่ว่าไพ่เงินน่ะมันขึ้น เพราะฉะนั้นคุณจะได้เงินก้อน เงินก้อนเนี่ยได้ ส่วนคนที่คุณไม่ชอบเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนไม่ดีนะ เขาก็เป็นคนดีคนหนึ่งอะ เพียงแค่ว่าเขาก็เป็นคนดีคนหนึ่ง เพียงแค่ว่าเขาไม่ชอบคุณก็เท่านั้นเอง แต่ว่าในอนาคตเนี่ย คุณจะมีครอบครัวที่มีความสุข ที่สำคัญเลยอะ มีเงิน พอมีเงินก็ได้แต่งงาน พอมีเงินก็ได้แต่งงาน แล้วก็มีลูก แล้วก็นี่ใบที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ บทสรุปก็คือว่า ทุกอย่างที่คุณเจอเนี่ย มันเป็นกรรมเก่า คุณอาจจะใช้ชีวิตที่เสี่ยง เหมือนคนที่เล่นกายกรรมเดินบนเชือกเนี่ย คุณอาจจะใช้ชีวิตที่เสี่ยง โดยการไม่เลือกคบเพื่อน ไปคบคนไม่ดีเนี่ย มันก็เลยทำให้ชีวิตคุณไม่ดี แต่ไพ่มันบอกประมาณว่า คุณอะโดนคนเอาของต่ำให้กินอะ อาจจะเป็นอะไรก็ไม่รู้อะ อาจจะเป็นผงกระดูกผีเจ็ดป่าช้า หรือเป็นพวกยาเสน่ห์อะไรเนี้ย สิ่งเนี้ยมันทำให้มี สิ่งเนี้ยมันทำให้คุณอะดวงไม่ดี ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ